Morning Call Podcast กับเก่งสิทธิพงศ์สิริมาศเกษม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Call ครับ อยู่ผมเก่งสิทธิพงศ์สิริมาศเกษมนะครับ มี สองสาม เรื่องนะครับที่อยากจะมาเล่าให้ฟังก่อน หน้าที่จะเข้าเรื่องนิดนึงนะฮะ เรื่องแรกก็คือ ตอนนี้ ซี ที ซี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ตกลงแล้วสรุปเราจัด สอง วันเลยนะครับ หลังจากที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้เราจะไม่ได้จัดแล้วนะฮะ เราก็เลยหันไปจัดเป็น สอง วันเลย คือ ยี่สิบสี่ มกราคมเนี่ย เป็น virtual นะครับ ดูแบบออนไลน์ แล้วเราก็เลื่อนวันที่จะจัดอีเวนต์จริงๆเนี่ยนะฮะ ไปจัดอีกทีวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเลยนะครับ ก็ จนถึงวันนี้ถ้าใครยังไม่มีบัตรนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าซื้อครั้งเดียวได้ สอง วันเลยนะครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะ เรื่องที่สองคือดีใจมากเลยนะครับ มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะฮะ เกี่ยวกับรายการ Design You Don't See นะ แล้วก็บอกว่าโอ้ชอบรายการนี้นะครับ ก็มาไม่ต้องบ่อยก็ได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งจบรายการไปเลยนะ ดังนั้นก็เลยโอ้โหแอบดีใจนะ แอบดีใจขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็กับรายการใหม่ที่เมื่อ อี พี ที่แล้วลอง test ไปดูก็มีบางคน feedback มาบอกว่า ชอบนะครับ หรือมีใครไม่ชอบหรือยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์มาให้ดูก็ได้นะครับ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องที่เป็นหัวข้อในวันนี้ดีกว่านะครับ สืบเนื่องจากว่ามี อยู่เพจหนึ่งนะครับผม ชื่อเพจ Check a Change นะครับผมเป็นเพจที่ เชื่อในการทำ เชื่อในการสร้างสังคมให้กล้าคิดกล้าทำนะครับ แล้วก็โฟกัสไปที่กลุ่มของ นักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับ แล้วเขาก็มา inbox นะครับ ถามผมบอกว่า ตอนนี้เขากำลังทำคอนเทนต์นะฮะ รวบรวมหนังสือ จากคนที่ประสบความสำเร็จกว่า ว่าว่าจะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยสามารถย้อนกลับไปตอนอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยนะฮะ คิดว่าหนังสือเล่มนี้จะต้องอ่านให้ได้ ทีนี้เขาก็บอกถ้าเป็นไปได้เลยก็อยากจะขอให้ผมเนี่ยช่วยยกหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งนะฮะ ที่ถ้าย้อนกลับไปตอนอายุ ยี่สิบ แล้วเนี่ยอยากจะให้ตัวเองหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่านและให้เหตุผลสั้นๆประกอบว่าทำไมถึงเลือกหนังสือเล่มนี้ได้ไหมนะครับ อืม ผมเองเนี่ยก็ไปคิดอยู่นานมาก ต้องบอกว่าผมคิดนานมากจริงๆ เพราะว่า อพอเขาถามมาเนี่ย ผมก็จริงๆแล้วกะว่าจะรีบๆพิมพ์ตอบไปเลยนะ งานจะได้ไม่ค้างใช่ไหม ทีนี้ผมก็เพื่อ ทำให้ข้อมูลมันคราฟนิดนึง ผมก็บอกว่าขอเวลาผมถึงวันรุ่งขึ้นแล้วกันขอหนึ่งวันนะฮะ เชื่อไหมครับว่าระหว่างหนึ่งวันนั้นผมก็นั่งคิดอยู่ตลอดเลยนะว่าผมจะ เอาหนังสือ เรื่องอะไรบ้างนะฮะ เล่มที่ผมคิดได้แบบไวๆเลยนะฮะ แล้วผมก็คิดว่าผู้ฟังรายการ Morning Call น่าจะคุ้นหูกันแน่นอนเลยนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ เล่มแรกที่คิดถึงก็คือ How to Win Friends and Influence People นะครับ ก็ถ้าเราเข้าใจผู้อื่นเราก็สามารถที่จะโน้มน้าวหรือทำให้ผู้อื่นเข้าใจเราได้นะครับก็คิดว่า มันก็มีประโยชน์นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจมนุษย์แล้วเนี่ยคุณก็จะแบบค่อนข้างที่จะแบบวินทุกอย่างบนโลกนี้ได้นะฮะ แต่ก็คิดว่าอืม คนอายุประมาณยี่สิบนี่มันต้องเข้าใจเรื่องนี้ไหมนึกถึงหนังสือดีๆที่ผมชอบนะอย่างเช่น หนังสือ Netflix อย่างเงี้ยผมก็คิดว่ามันน่าจะยังไม่ใช่นะหนังสือ Strength Finder ค้นหาจุดแข็งของตัวเองผมก็คิดว่า มันจะรีบค้นหาไปไหนนะ สุดท้ายผมก็คิดไปคิดมาผมก็มานั่งคิดครับว่า ตอนผมอายุ ยี่สิบเนี่ย ผมคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่มี value มากที่สุดในชีวิตนะ ผมค้นพบว่าการเดินทางครับเป็นสิ่งที่ มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตของผมนะ ผมก็ คิดว่าดังนั้นผมก็เลยคิดว่าหนังสือที่ผมอ่ะอยากจะแนะนำนะฮะให้คนอายุ ยี่สิบ อ่านเนี่ยตามที่เขา เอ่อตั้ง หัวข้อมาเนี่ย ก็คือหนังสือ at last นั่นเองนะ หนังสือ at last หรือหนังสือแผนที่นะ ไม่รู้ว่ามีใครเกิดทันไหมที่ต้องใช้หนังสือ at last หรือหนังสือแผนที่นะสมัยเด็กๆผมมีนะเล่มเล็กๆนะฮะ ไม่รู้ว่าเรียนวิชาอะไรไม่รู้ลูกเสือหรือเปล่าหรือวิชาอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันต้องใช้หนังสือ at last เนี่ยนะฮะ มันเป็นหนังสือที่ แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาคุณอ่านเนี่ยคุณไม่ค่อยจะรู้หรอกว่าคุณจะเริ่ม อ่านจากหน้าไหนก่อนดีเพราะเวลาเปิดมามันก็อาจจะเป็น เอ่อขั้วโลกเหนืออะไรเงี้ยนะแล้วก็อะไรของมันก็ไม่รู้ว่าเปิดมั่วๆก็เป็นประเทศไหนก็ไม่รู้งงไปหมดนะ แต่แต่ตอนนั้นเนี่ยที่ผมอ่านหนังสืออย่าง at last เนี่ย ผมใช้วิธีการ กรีดหนังสือนะกรีดหนังสือให้มันเปิดแบบทีเดียวหลายๆหน้าเร็วๆนะ แล้วก็เอานิ้วจิ้มลงไปแล้วก็หลับตานะเอานิ้วจิ้มลงไปมั่วๆมันโดนประเทศไหนอ่ะผมก็จะไปเข้าไปดูว่าประเทศนั้นเป็นยังไง ดูว่าธงชาติ เขาเป็นธงอะไรนะประเทศนั้นอยู่แถวไหนอยู่ยุโรปประเทศอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หน้าตาเป็นยังไงคนแถวนั้นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สนุกมากนะบางทีไปจิ้มโดนเกาะอะไรก็ไม่รู้นะฮะแปลกมากเลย ทีนี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะที่ผมก็พิมพ์ไปบอกเขานี่สดๆเลยนะผมก็ เขียนไปบอกเขาว่าผมอยากจะแนะนำหนังสือ at last หรือหนังสือแผนที่เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะหาว่าผมแบบ เกรียนหรือเปล่านะไม่ไม่แนะนำหนังสือแบบดีๆอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ผมก็ให้เหตุผลนะผมบอกว่า ผมคิดว่าหนังสือแผนที่เนี่ยนะครับ มันจะทำให้ คุณเนี่ยนะครับสามารถที่จะ มองเห็นนะได้เปิดโลกนะแล้วก็มองเห็นโลกที่คุณยังไม่เคยเห็นนะฮะหลังจากที่ พวกเราทุกคนเนี่ยเรียนหนังสือเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่ในรั้วโรงเรียนรั้วมหาวิทยาลัยมาตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่ควรจะต้องเดินออกมานอกรั้วแล้วก็หาประสบการณ์ ผมคิดว่าทฤษฎีทฤษฎีอะไรเนี่ยไม่ต้องนะณตอนนี้ผมคิดว่ามันไม่ต้องหาอะไรมาครอบหรอก คือถ้าเกิดว่าอายุสูงขึ้นมาหน่อยสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เริ่มทำงานทำอะไรแล้วเนี่ย ผมอาจจะแนะนำพวกแบบหนังสือเกี่ยวกับการค้นหาตัวเอง Strength Finder Start with Why อะไรประมาณนี้นะ แต่ผม คิดว่าอายุ ยี่สิบอ่ะมันต้องการประสบการณ์ มันต้องการท่องเที่ยว นึกไปถึงนักศึกษา เด็กฝรั่งนะฮะ เวลาเขาจบ high school เนี่ยเนาะ เอ่อถ้าคุณสังเกตนะใช่ไหมหรือจบมหาวิทยาลัยเนี่ย เขาก็จะ เดินทางนะใช้เวลาหนึ่งปีในการเดินทาง ไปเที่ยวไปไหนก็ได้backpack อะไรประมาณนี้คุณจะสังเกตเห็นแบบนั้นนะฮะ สังเกตสตีฟ จ็อบส์เองก็ไปบวชก็ไอช่วงช่วงประมาณอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมเรียนจบเรียน high school จบก็ไปถ้าผมจำไม่ผิด แต่นะเนี่ยครับมันเป็นช่วงที่แบบว่า หาประสบการณ์จริงๆแล้วมันก็แบบว่าเป็นช่วงที่มันมันมันดีจริงๆนะฮะ ทีเนี้ย ผมก็คิดว่าประสบการณ์นะครับมันเหมือนวัตถุดิบชั้นดีนะฮะที่จะต่อยอดให้คุณเนี่ยได้พบกับสิ่งต่างๆอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคุณอาจจะค้นพบตัวเองในแบบที่คุณไม่เคยพบ ตัวคุณเองมาตลอด ยี่สิบ ปีก็ได้นะฮะ คุณอาจจะค้นพบสิ่งที่คุณชอบ แล้วก็แน่นอนว่าคุณอาจจะค้นพบสิ่งที่คุณไม่ชอบด้วยนะครับแต่นั่นแหละครับคือประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์เนี่ยนะฮะมันน่าสนใจอย่างหนึ่งคือไม่ว่ามันจะดีหรือร้ายเนี่ยนะครับมันล้วนแต่จะเป็นวัตถุดิบที่จะทำให้คุณนำมันไปต่อยอดกับสิ่งต่างๆได้เยอะเลยนะครับในอนาคตนะฮะ ยกอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณชอบเอ่อคุณชอบอะไรสมมติคุณชอบศิลปะ การเดินทางก็จะพาคุณไปพบกับศิลปะ อีกหลากหลายรูปแบบมากนะฮะ คุณอาจจะอยู่เมืองไทยแต่คุณอาจจะไม่เคยเจอศิลปะ อินเดียจริงๆอินเดียก็อาจจะเจอแบบโอ้โหอีกหลายอินเดียมากนะฮะวันก่อนผมเพิ่งคุยกับพี่อุ้มคุณอุ้มนะฮะ ที่เป็น founder ของ Paper Space นะคนออกแบบ Interior ให้กับ Google Facebook อะไรประมาณนี้นะ เขาก็บอกว่า เขาว่าไปอินเดียบ่อยมากเพราะเขาต้องไปประชุมงาน แต่ว่าพอเขาไปเนี่ยเขาก็จะมักจะให้คนขับรถเนี่ยพาเขาไปแบบที่แปลกๆอย่างเช่นล่าสุดตอนนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาไปบอกคนขับรถว่าเขาอยากจะไหว้พระพิฆเนศนะเขาก็พาไปที่ไหนก็ไม่รู้ซึ่งมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ ก็ปรากฏว่าเขารู้สึกว่าแบบมันมันดีมากๆเลยอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเหล่านี้ ถ้าคุณชอบศิลปะคุณอาจจะไปเจออะไรแบบนี้ก็ได้ที่ คุณคิดว่าคุณ คุณรู้แล้วอ่ะคุณคิดว่าคุณดู Google เยอะแล้วอ่ะผมว่ามันมันยังไม่จริงอ่ะมีหลายอย่างที่เขายังไม่เคยถ่ายรูปขึ้นมาให้คุณดูนะหรือว่าเขาอาจจะถ่ายรูปแล้วแต่คุณไม่คิดจะแบบจะเสิร์ชเข้าไปดูด้วยซ้ำนะฮะถ้าเกิดว่าคุณชอบธุรกิจ นะคุณชอบการทำธุรกิจ คุณอาจจะไปเจอการทำธุรกิจแบบแปลกๆในประเทศอื่นๆก็ได้นะ เออคุณอาจจะไปศรีลังกาคุณอาจจะไปเจอฟินแลนด์ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะเจออะไรแต่แน่นอนว่าคุณต้องเจอ ธุรกิจที่มันไม่เคยเจอในประเทศไทยหรือในประเทศซีวิไลซ์ต่างๆที่คุณอาจจะเคยไปเที่ยวอย่างเช่นญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ย นะครับ หรือถ้าคุณชอบดนตรีคุณอาจจะเจอดนตรีแบบแปลกๆอันนี้คือแบบ เนาะหรือถ้าแม้กระทั่งคุณชอบเทคโนโลยีผมไม่คิดว่าคุณจะเจอเทคโนโลยีในแบบที่คุณไม่เคยเจอนะ ดังนั้นเนี่ยคือผมคิดว่า สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมนะตั้งแต่ตอนที่ผมอายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ก็คือเป็นช่วงที่ผมมาเดินทางเยอะ นะครับ มันไม่ใช่ว่าผมเป็นแบบมิ้นไอโรมาโลนหรืออะไรที่แบบเดินทางเยอะขนาดนั้นแต่ก็ไม่ใช่นะคือเผอิญว่าผมไปอยู่อเมริกาใช่ไหมอย่างที่ผม หลายๆท่านน่าจะรู้ดีผมไปเรียนปริญญาตรีนะแล้วผมก็เป็นคนที่เรียนหนังสือไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่แต่ว่าตอนหลังผมก็ไปเรียนศิลปะแล้วผมก็ชอบก็เกรดก็ดีขึ้นหน่อยทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามีคุณค่ามากก็คือการได้ไปเที่ยว เวลาเพื่อนๆพี่ๆที่เขาเรียนปริญญาโทกันคนไทยเนี่ยแหละนะฮะ จะไปเที่ยวไหนเขาก็จะชวนผมนะเขาเห็นผมเป็นน้อง ขับรถไปลาสเวกัสอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หรือขับรถไป ที่ต่างๆนะไปเท็กซัสหรือบินไปเนบราสกาไปอะไรแบบเนี้ยนะฮะ มันเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมากๆนะฮะ ผมยังเสียดายที่ผมไม่เคยไปเม็กซิโกตอนนั้นคุณพ่อผมชวนไปก็เสียดายมากนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยนึกถึงคำพูดหนึ่งที่มีคนเคยบอกผมแล้วผมจำได้แม่นเลยนะครับบอกครั้งเดียวผมจำได้เลยคือเขาบอกว่า คนที่เดินเคยเดินทางออกนอกประเทศเนี่ยนะฮะ ยิ่งเขาเดินทางออกไปไกลเท่าไหร่เขาก็จะมีมุมมองในแบบ globalization มากขึ้นเท่านั้นนะซึ่งผมเห็นด้วยมากๆเลยนะ แล้วผมก็คิดว่าคนในยุคนี้นะฮะ มันมีความจำเป็นและมีความเข้าใจที่จะต้องมี มีมีมุมมองในแบบ globalization แบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆผมก็เลยแนะนำเขาไปนะฮะ ลืมลืมลืมบอกชื่อนะชื่อน้องเต็มนะฮะน้องเต็มผมก็เลยบอกเขาไปว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าหนังสือ at last เนี่ยนะครับก็จะทำให้ น้องๆทุกคนเนี่ยได้พบกับประเทศใหม่ๆที่มีมากกว่าไทยสิงคโปร์ญี่ปุ่นเกาหลีหรือประเทศที่แบบมันซีวิไลซ์รอบๆตัวเรานะฮะ มันอาจจะเป็นหนังสือที่ดูไม่น่าสนใจนะไม่รู้ว่าจะเริ่มอ่านจากตรงไหนนะครับแต่ผมแนะนำให้คุณหลับตาแล้วก็ปิดหน้าหนังสือมั่วๆนะครับแล้วก็ใช้นิ้ว เปิดหน้าหนังสือมั่วๆแล้วก็ใช้นิ้วจิ้มลงไปนะครับโดยประเทศไหนก็เริ่มจากประเทศนั้นก่อนเลยนะครับศึกษามันเลยนะครับแล้วก็เชื่อเถอะว่ามันจะเป็นหนังสือที่สนุกที่สุดเล่มหนึ่งที่คุณเคยอ่าน และถ้าคุณได้รับแรงบันดาลใจจากมันมากพอ คุณจะพร้อมเดินทางไปพบกับมันด้วยตัวของคุณเอง เพราะสิ่งที่คนวัยนี้ต้องการมากที่สุดคือประสบการณ์ และวัตถุดิบที่ดีในการประกอบอาหารชีวิต ที่จะสร้างสรรค์คุณ ในแบบที่แม้แต่ตัวคุณเอง ก็ไม่เคยพบมาก่อนได้อีกหลายสิบปีต่อไป ขอบคุณที่ติดตาม Morning Call นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ ขอบคุณน้องเต็มด้วยนะครับที่ ถามคำถามดีๆแบบนี้มานะครับทำให้ผมได้เหลาความคิดของผมเป็นเวลาหนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ